กแต่มาเลนาลาเกดอกเวก็ยอกอดีกวาเดมุปพิพคนาสระสมาติโกพุดจาริเลีะองยะดินอเไม่คมืเชเดกดอกเวกทีกยะรตอบลาเดเมอฟสัญญาเกียเียขาดูเต็มยาบะนาเก็บาลุคือตลอเลออเดคอนเิร์เนาะเนออ่เวัยได้ตั้งอดใครเจช่มเลดอกเวไม่เลกว่าเลยตระเดเนียตั้งอดตัเนี้เลเดเนียเนเนก ทีมอเวดาตากีตากลุตักซอดไขเน่พราทเวตนาเกเยระยะกะเหเตตากซอดอตัปเพทิโนคาเตถิกดอเนาะอะโคตะเนคีชีนุยตินิญาเยเนาะจ่อเตอะตากซอดเนไทยรัฐออนไลน์เนาะกเวลลอเวดาเลอทีชก็เชเนกัลล้ากุลุถุลอเทวดาเดือดเทวดาเนาะบากะละตะดุตะจาเน่ ตาระอูเดเดือนน่ยตลอดชอลสาปสิบทกูลุทถูกูเสกับีมอปกเตมานลโลเดก็เปิทอเดอกวเอารอกเอาวโยอาสือมุดอเลขอก็เชเนี่ก็คือกย่าเวด้าดอให้ชลวกลลผ่านดูดีต่อเลยก็ดอสเดเวด้าปยโยก็พูเสีผ่านดีต่อเลยอาซือแต่บ้าโดบ้าทีเด๋กดอ อัตตาทุตาต่อสุธาพอตึกเปกะเตมาตาทุตาต่อเด้อกะแม่แวเด้อรอลูกกาสิผ้ามอเตอร์ไซค์หมอจันนี่เนาะดอเปกะเลควานอไข่เนเนาะเทวดาเนาะตัดดูท่อเวตแพตาลอตะกะว่าทีบาบูคนสิบอบูเนาะสิบอบูได้มุลุชายเนเนาะรอตี้เราเวเน่ ดอปัวและแห้วนนู่หัวบัจจิตาดุเนี่ยขอเวลาอยู่ก่อนอากาศเซกีย์ดอรัชมานูอัสวสเปเซอร์ส์เนาะสืลอรอชส์ส์ข้อเคลียส์มีด้วยสิ่งบาเต็มสิลาบาเต็มบลูวอลีดอเอาเวลามาอาเท่เวลาอัสว์นอรกีคิชิลุยนารีอัตโปูดอเอาเวลาอุกขเวททีเชื่อกเชิดดีต่อเละก็ขอขาตาบิตาเบอร์เนาะ လတကေရတလော်ပီလော်ဖူလော်ပွာလော်အိုဂျိုကောတကပတ်တေလော်တာနေနဲအဝေရတပလေလော်တဲစေကောဟကောဖိုဂေဝကွေညာဘွာလော်ဘကောဘကဲဟဲခေခလမုခီယာတနာအဝေဘတ်ပေါတီးဝဲစမီဇမောဝဲဝီဒောကွာထွဲဝဲဒနိလောနောပာဝဒတန်လော်လော်အာဂျဲလေအဝေတလော်ပီလော်တောဘနော อเนารีตุนิยัยล่ะเนาะตากสอบกลวเรเว้เพื่อขึคือเาคินารีเนี่ยเว้ตาก,กาสอบตุนีปับพลาทอเว,วด้าเนาะสุขโขัาโดนักกรเรื่องติดแต่กันเนี่ยเป็นน้อมีม้ามาล่ะเนาะราชมน,มนาุาตสิโคดอ่ะประกันจเลยเนาะอาเว้กัตโตบักข่าเว้ได้เลยกันย้อนตาทุกเหลือึอมุดกกอสูเลเนาะ K N L A เดี๋ยวเวได้ปับพูดทอดสา ออเอาเสรเวลาไปยอสคาเสิบบ no. e no no. no. e no. ูนก็สิบบบูรกาวแต่พี่นก็คีคิต่อเดเลกเนลเลอรตเนาะแต่ก็น่าหูบากกเนลเลรต่อเนะเนาะเอาเว้ดาก็สุเลอสมุดนะค T ทีเสลอเวดาเดิสกุลเละไปย้อนสกุลเละแบลูเพลคัดติสโลกันได้เอเวสิเนาะ อะค่คเนเนาะดูเนตามาสไปกันเตะมาเลยกินเอลเอจะชกมดพราเราจูเันเนาะเพราะเราจูกกนเน็กเอาเวลาตัดเฉกลราก็บบาอู้เนาะสื่อนอกที่แต่บ้าก็บ่าแม่เทคโนโลยีแต่ปุ่บ้าเอาเวสเนี่ยพอาเราจูเมนเนี่ยเราเนี่ยเวกเลสรลกระด้เวไม่ต่ไม่บอาเขาดูแต่ก้เลยมาแต่ก้เลยดูแต่กเลย จ่อเมื่อขอดิจิตญาตะบาบาตาคะเนดอปูเวเมทิบะยะตากะซอดอตาเปที่นอพาดไขคอมเมนต์ดิสินญาลอตายอชมมอดาเลกะญอดือคุคุพ่อๆกะญอมอพ่อกะดุสอหลอเนาะตะปอตะลุเปเด่นตะดืออบาชาบาดอปูเวเตลุลุหลอเนาะเทวะราตาเกร่อซาเยจ่อจูเวราตะกีลอดอเวราก่อจ่อเต็ดกะปาเนาะเทวะดอตะหนีดอตะนากะละเน่ โป้ซอแวะโกลูผ่านรซอแวเซลาซอแวะโกลูโซอแวเนี่ยท้อบนบอยู่ขอโคตรเนี่ยโยสือเขเนี่ยเฮชอลเวด้าอาตาสุตาเกเวดิศกแล้วก็เชิญเนี่ยลอเล็กกว่าสวพสดีแม่ยานเนี่ยลอดิอเลกกัดอสสเดินเนี่ยแวะตาเลสื่อเนยประกอบไปได้เลยตอดูดอกเวเนาะตอดูสิด้านเนี่ยตาโงตจนลโลเป็นนักแฮบเลอร์แคนุลเนี่ยกับบัดโตชูต้าโหนที่อะเนาะ အာကလခိနေမတတူးလို့အိုဝတသုတာပလက်စ်အဝရနေမေဝရတိဖောကောဖိုစစ်ခါနေလို့နော်အောနေတာကိနေကေရော့သာတဘလခောနေတေဝဒာစើတော်နော်လေဝော်လီဒဦးချီနော်ဒေတာပူရာလအဝေဒာဟဲခေမှုဟပ်လို့တပိုင်နေပါဝရတလားတေစើတော်ကြီးနော်

ยงสิ้าอนนีอเนาะเอวดาโยอาศมุดบากาเลโดยเฉพาะกิรชรัชมานูเนาะกองกำลังนารสัวกจานารสัวอัปเปลสิผ่านนี่เนาะเตวดาอาศุโคเตวด้าเลยเปกฮือกยาเวดาเปเปาแล้วก็เจ้าเตตะกอบปากขชิลุนารนอตาหลบปลิหลบผื่ไม่แหบ้านนี่ ဘောတော်တတ်တော်သဒ္ဒပကဟိတပလောမေတမေတမေဘနေပကဘခါနေပကခနောလောဩရတာဒုဒါလခါလောသစ်ဖာအဝေစိနေပေမေကွာကေတာလရာထမနူအစုခိုတကေပလာမဒိစောလအဝေရာနပ်ပေါ်လောသာဒေကေနောတပ်ပလစမှုဒိုစီဒေကေနူဒေနောပကတေမဒီနေနောတကရီဘာလတာဖခိုယေတဲလဘာနောနဂေပနပေါ်တဲတမွာ kelakache pete se ba okay o chuokle le thol le thol be me ku pri no ku ku sutama na photer e lozar ge no ka nyo ta thuk le sime do me ge ktl a me ge dkb a me ge pda me ge chokatha ba we learn na gabap kho lon na chue da trilon tu ko sa ja do lo pwa kwe me online at ta so ta gamor ta chokatha uto blo nya lo တူလအဝကူတော့ကြီးအကြီးချူရဘလုံးတယ်တယူနိုက်တော့တဲ့နှစ်ລະပါတော့ဝဲတော့ပွဲတော့တယူကျော်ပါကေ